ขอให้พี่น้องเปิดมาที่ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 10 นะครับ พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ว่าขโมยย่อมมาเพื่อ ลักฆ่าและทำลายเสีย ส่วนเราได้มาเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ นี่เป็นการศึกษาตอนที่ 2 แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเราได้เริ่มเอาไว้เป็นตอนที่ 1 นั่นก็คือเยโฮวายิเร พระเจ้าผู้ทรง จัดเตรียม เราจะเห็นนะครับว่าอับรามได้พูดกับบุตรชายนะครับ พระเจ้าจะจัดเตรียมลูกแกะเอาไว้ แต่เราจะพบว่า เมื่อเขาไปถึงแล้วสิ่งที่พบคือเป็นแกะผู้ไม่ใช่เป็นลูกแกะ นั้นสิ่งที่ <coughs> อับราฮัมพูดไว้เป็นการพยากรณ์ถึงองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นลูกแกะที่เสด็จมาเพื่อพวกเรานั่นเอง ดังนั้นพระเยซูเสด็จมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้ไม่ได้เอาไป ไม่ได้มาลักมาขโมยมาฆ่า แต่พระองค์ทรงมาให้ชีวิตนะครับ และชีวิตที่พระองค์ให้พระองค์ทรงให้อย่าง ครบบริบูรณ์นั่นเอง และนี่คือการจัดเตรียมนะฮะ การจัดเตรียมของพระเจ้าจึงมีอย่างครบบริบูรณ์อยู่เสมอนะครับ ขอให้เราเปิดมาที่โรมบทที่ 8 ข้อที่ 32 ด้วยกันนะครับ เมื่อพระเจ้าทรงจัดเตรียมพระองค์ไม่ทรงหวงสิ่งใดจากเรานะฮะ ถ้าเราจะจัดเตรียมบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่เรารัก เราจะหวงไหมฮะ เราก็จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้นะครับ พระองค์ผู้มิได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้น เพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ หลายคนจำกัดการให้ของพระเจ้าก็คือพระเจ้าให้แค่พระเยซูเท่านั้น พระองค์ไม่ได้ให้อย่างอื่น พระองค์แค่ให้ชีวิตนิรันดร์ตายและเข้าสวรรค์ อย่างอื่นเนี่ยเราต้องไปหากันเอง แต่จากข้อนี้แล้วนะครับ นี่เป็นความเชื่อของอัครทูตเปาโล และนี่ก็คือเป็นการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่า พระเจ้าได้ทรงประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรด้วย เมื่อเราได้พระบุตรเราได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ เอเมนไหมฮะ ให้เรากล่าวด้วยกันนะครับ เมื่อข้าพเจ้าได้รับพระบุตร ข้าพเจ้าได้รับสิ่งสารพัด ร่วมกันกับพระบุตรด้วย งั้นเราต้องบอกตัวเองอยู่เสมอว่าพระเจ้าไม่ทรงหวงสิ่งใดไว้เลยนะครับ เราไปดูต่อในสดุดีบทที่ 23 ด้วยกันนะครับ เราไปดู ผู้เขียนสดุดีท่านมีมุมมองเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างไร ท่านบอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน น่าเสียดายนะครับคนมากมายไม่ได้รู้จักพระเจ้าเหมือนอย่างผู้เขียนสดุดีรู้จัก เพราะว่าสิ่งที่ผู้เขียนสดุดีรู้จักก็คือ ถ้าพระเจ้าเลี้ยง ไม่ขัดสนอย่างแน่นอนแต่วันนี้มีคนมากมายออกไปสอนนะครับว่าพระเจ้าต้องการให้เราขัดสน เพื่อจะทดสอบความเชื่อของเรา เราจะไม่พบสิ่งเหล่านั้นในพระคัมภีร์เราอาจจะพบได้ในคำที่มนุษย์พูดแต่เราควรจะยกพระวจนะสูงเหนือกว่าคำของมนุษย์นะฮะ พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบอย่าลืมนะครับท่านกำลังเปรียบตัวท่านเองว่าเป็นแกะ ดังนั้นถ้าเกิดเราอ่านข้อที่2ในมุมมองของมนุษย์ เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าพาไปที่ทุ่ง รับลมเย็นสบายแล้วก็นอนหลับไปแค่นั้นเองแต่ถ้าเรามองด้วยสายตาของแกะนะครับการที่ไปที่ทุ่งหญ้าเขียวสดนี่คืออาหารและไม่ได้เป็นอาหารธรรมดาอาหารชั้นเลิศอาหารอย่างดีที่สุด ผมเองเคยผ่านช่วงเวลาที่ขัดสนมาแล้ว เมื่อไปยัง ห้างเขาเรียก อย่างพวกซูเปอร์สโตร์นะครับ เขาจะมีมุมมุมหนึ่ง เอาผลไม้เอาผักที่มันใกล้จะหมดอายุ เอามาขายคุณเคยซื้อส้มตาข่ายไหมฮะ ยัดเข้ามา6อันขายครึ่งราคาแต่ข้างในกินได้กี่อัน กินได้2อันคืออันบนกับอันล่างสุดแถมจืดแล้วด้วย ที่เหลือคือเละหมดเลยเท่ากับ แพงยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราไม่ได้กินของที่อร่อยเลย นะครับหลายครั้งเราเจอแต่ของเน่าอยู่ในนั้นกลายเป็นยิ่งไม่มีเงินยิ่งจ่ายแพงขึ้น ถูกไหมฮะ หลายคนคิดว่าพระเจ้าต้องการให้เรายากจนแต่นั่นหมายถึงคุณต้องจ่ายแพงขึ้นกว่าเดิมนะ มีคำถาม <coughs> หากคุณซื้อบ้านแล้วซื้อเงินสด คุณจ่ายมากหรือจ่ายน้อยกว่า ที่คุณไปผ่อนธนาคาร การผ่อนธนาคาร30ปีคุณจ่าย3เท่าของ ค่าบ้านหลังนั้น ถ้าบ้านหลังละ5ล้านบาท จริงๆแล้วคุณจ่าย15ล้านนะฮะ10ปีแรกคุณจ่าย5ล้านไปหมดแล้วแต่คุณต้องจ่ายถึง20ปีเป็นดอกเบี้ย จ่ายเปล่าจ่ายทิ้งเปล่าเลย แล้ว10ปีสุดท้ายถึงจะได้จ่ายเป็นเงินต้นนะฮะ ดังนั้น การมีมันทำให้เราประหยัด การไม่มีมันทำให้เราจ่ายมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นพระเจ้าต้องการให้เรามีเอเมนไหมฮะ ต่อมาเราดูข้อที่5นะครับพระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่เราพูดถึงพระเจ้าทรงจัดเตรียมใช่ไหมฮะ และในข้อนี้บอกพระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์นั่นหมายถึงต่อให้ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ เรากำลังเผชิญกับศัตรูทางด้านการเงินหรืออะไรก็ตาม อย่าไปมองที่ศัตรู ให้มองที่การจัดเตรียม มองไปที่พระเจ้าว่าพระองค์ทรงเตรียมสำรับให้และสุดท้ายคือขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ เวลาเราเติมน้ำให้ใครสักคนเราคงไม่เติมจนกระทั่งปริ่มถูกไหมฮะ เราคงเติมก็คือ ให้มันเหลือนิดนึงนะครับพอที่มันจะไม่ เวลาหยิบขึ้นมาแล้วมันจะไม่หก คุณเคยไปตามร้านไหมฮะ เวลา พนักงานเทให้บางทีเราก็แปลกใจทำไมเทให้ครึ่งแก้ว เคยสงสัยไหม เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ พระเจ้าไม่ได้เติมให้เราครึ่งแก้ว พระเจ้าทรงเติมให้จนล้นและคำว่าล้นอยู่ ไม่ได้บอกปริ่มอยู่ปริ่มอยู่คือหยุดเทแล้ว แต่แม้กระทั่งล้นแล้วก็ยังเทอยู่ คุณต้องเชื่อแบบนี้ ต่อให้สภาพการในเวลานี้คุณมองไม่เห็นเลยว่าเป็นแบบนี้แต่คุณต้องพูดความเชื่อของคุณออกมาว่าขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่พระพรกำลังเทลงมาอย่างไหลล้นในชีวิตของข้าพเจ้าพระองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้เลี้ยงข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนและพระองค์ได้เตรียมสำรับให้กับข้าพระองค์แล้วในทุกสถานการณ์ข้าพเจ้าจะกินอิ่มนอนหลับและสิ่งที่ข้าพเจ้ากินคือข้าพเจ้าจะกินผลดีแห่งแผ่นดิน นะครับ ต่อไปนะครับดูในลูกาบทที่6ข้อที่38พระเยซูได้ตรัสถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราได้รับ และพระองค์บอกว่าการที่เราจะได้รับ เราต้องทำอะไร จงให้เขาและท่านจะได้รับด้วย ถ้าเราอยากได้รับเราต้องเรียนรู้ที่จะให้ และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานท้วนยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น สังเกตนะครับ เวลาเรา เอาข้าวสารกรอกเข้าไปในถุง บางครั้งเนี่ย ถุงมันยังใส่ได้อีกนะ แต่ที่มันใส่ไม่ได้เพราะว่า เราไม่เขย่ามัน แต่พอเราเขย่ามันสักนิดนึงไอ้ที่อยู่ข้างบนมันก็จะลงไปข้างล่าง เราก็จะเติมลงไปได้เรื่อยๆอีก พระพรที่พระเจ้าต้องการให้กับเราคือต้องการจะ ให้มาอย่างท้วนยัดสั่น แน่นสั่นจนกระทั่งเทลงมาอีกยังใส่ได้อีก จนกระทั่งแน่น ใส่ให้กับเรา นี่คือพระเจ้าแห่งความบริบูรณ์เป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมอย่างครบบริบูรณ์และพระองค์ประทานสิ่งสารพัดมาให้กับเราทำไมเราต้องมาเรียนวิชานี้ เพราะเมื่อเราได้ยินเราเกิดความเชื่อและความเชื่อจะทำให้เราเกิดความคาดหวังความคาดหวังคือภาษาของความเชื่อ และเรารับสิ่งต่างๆจากพระเจ้าได้ด้วยความเชื่อของเรานะฮะ พระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น ดังนั้นเราเรียนรู้ที่จะให้ออกไป แล้วเราก็จะได้รับกลับมานะครับ2 โครินธ์บทที่9ข้อที่7ไปดูด้วยกันนะฮะ เราจะดูข้อ7และ8ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจมิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีสังเกตพระคัมภีร์บอกทุกคนจง ให้ ดังนั้นการให้ เป็นคำสั่งมาถึงทุกคนไม่ใช่บางคน นะครับ และเมื่อเราให้อย่างเต็มใจเพราะเราตั้งใจไว้ล่วงหน้าแล้วเราคิดหมายไว้แล้วนะครับและเราไม่ได้เสียดายในการให้ พระเจ้าก็จะ พอพระทัย พระคัมภีร์บอกพระเจ้าทรงรักผู้นั้นที่ให้ด้วยใจยินดี เวลาพระเจ้ามองมาแล้วเห็นเวลาเราให้แล้วเรามีความสุขในการให้พระเจ้ารู้สึกรักนะฮะ จริงๆแล้วพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ แต่ทำไมพระคัมภีร์ถึงต้องเจาะจงว่ารักแสดงว่าพระองค์พอพระทัย ที่ได้เห็นสิ่งนี้นะครับ ข้อที่8และพระเจ้าทรงฤทธิ์ประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยนี่คือคำนิยามของความเจริญรุ่งเรืองก็คือมีเพียงพอสำหรับตัวเสมอและมีบริบูรณ์เพื่อที่จะรับใช้ เอเมนไหมฮะ ดังนั้นพระเจ้าต้องการให้เรา เจริญรุ่งเรืองสังเกตนะครับเมื่อพระองค์ประทานให้พระองค์ประทานของ ไม่ใช่ธรรมดานะครับพระองค์ประทานของดีให้ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้คนอื่นได้รับของดีเราเองก็ต้องให้ของดีแก่ผู้อื่น และเมื่อเราให้ออกไปแล้วนี่คือสิ่งที่เราได้รับเราก็จะได้รับยัดสรรแน่นพูนล้นใส่ให้เป็นของดีทุกสิ่งอย่างอุดมมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอนั้นหมายถึงพ้นจากความขาดแคลน ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย คุณสามารถที่จะ แบ่งปันสิ่งดีให้กับคนอื่นได้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายเราไปดูที่ลูกาบทที่5ข้อที่3ถึงข้อที่7ด้วยกัน เราไปดูตัวอย่างของใครบางคนที่หยิบยื่นบางอย่างให้พระเยซู แล้วเมื่อพระองค์ อวยพรกลับมาเขาได้อะไรกลับมา อยากเห็นกันไหมฮะ เราไปดูเรื่องนี้ด้วยกันนะฮะ พระองค์หรือพระเยซูจึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งเป็นเรือของซิโมน ทรงขอให้เขาถอยไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง แล้วพระองค์ทรงนั่งลงสอนประชาชนจากเรือนั้น ซิโมนในที่นี้ก็คือเปโตรนั่นเอง เปโตรเป็นชาวอะไรฮะ เป็นชาวประมง นะฮะ เขามีเรือเขาเป็นเจ้าของเรือ มีใครเคยรู้บ้างว่าธุรกิจประมงเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้กับคนอย่างมากมาย มีชาวประมงบางคนไปซื้อรถยุโรปนะฮะ เขาพก ปี๊บไป ใส่เสื้อผ้าแบบชาวประมงนั่นแหละ แต่ข้างในมีเงินสดพอจะซื้อรถยุโรปได้ ดังนั้นคนที่ทำประมงไม่ใช่ยากจนนะฮะ สำหรับ เปโตรแล้วเขาถึงได้บอกว่า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายสละสิ่งสารพัดและติดตามพระองค์ไป และข้าพระองค์จะได้อะไรบ้าง พระเยซูบอกว่าในชีวิตนี้เจ้าจะได้ครอบครัวบ้านเรือนที่ดิน นะฮะ และสุดท้ายพระองค์ลงท้ายว่าการข่มเหง บางครั้งเราเชื่อในเรื่องของการจัดเตรียมของพระเจ้า เราก็อาจจะโดนข่มเหงได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะบางคนเขาเชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้เรายากจน พระเจ้าจะทดสอบเราด้วยความยากจน ความยากจนเป็นสัญลักษณ์ของความชอบธรรม ซึ่งก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะครับ เพราะว่าเราเห็นแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นโมเสสเขาก็ไม่ได้ยากจน อับรามเป็นบิดาแห่งความเชื่อ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ยากจน แต่เป็นคนที่มั่งมีที่สุดในแผ่นดินนะฮะ เอาล่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเปโตรได้ เอาเรือของเขาให้พระเยซูใช้ เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้ว จึงตรัสแก่ซีโมนว่าจงถอยออกไปที่น้ำลึกย่อนอวนลงจับปลา ขอให้คุณนึกแบบนี้นะครับ อย่างคุณโจเนี่ยเขาเป็นพวกที่ เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคนะฮะ ถ้าเกิดเขาทำบางสิ่งบางอย่างมาหลายปีแล้วมันไม่สำเร็จ ส่วนผมเป็นใครฮะ ผมเป็นครูสอนพระคัมภีร์ แล้วผมบอกคุณโจ ให้คุณโจไปศึกษาเรื่องตัวนี้ แล้วก็เรียนรู้อย่างหนักเรื่องตัวนี้ คำถามคือคุณโจจะเชื่อผมไหม เขาไม่เชื่อหรอกเพราะผมไม่มีความรู้ ผมเป็นแค่ครูสอนพระคัมภีร์ ถูกไหมเขารู้ดีว่าตอนนี้อะไรกำลังมา อะไรที่ต้องเรียนรู้อะไรที่ต้องศึกษา และไอ้สิ่งที่ผมบอกให้เขาไปทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ในหัวของเขาก็คือ ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่เข้ากันนะฮะ อย่าลืมพระเยซูเป็นใคร พระองค์เป็นช่างไม้พระองค์ไม่ได้เป็นชาวประมงแต่ช่างไม้บอกชาวประมงที่หาปลามาทั้งคืนแล้วหาไม่ได้ ว่าจงเอาเรือออกไป ที่น้ำลึกหย่อนอวนลงจับปลา ซิโมนทูลตอบว่าพระอาจารย์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับหลายคนทอดอวนคืนยังรุ่งไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพระองค์จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะทำเพราะพระองค์สั่ง รู้ไหมครับพระพรมาจากการเชื่อฟังคำสั่ง เมื่อคุณเอาสิ่งใดให้กับพระองค์แล้วเมื่อพระองค์คืนพระองค์จะคืนอย่าง ยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ เอเมนไหม เดี๋ยวเราไปดูต่อนะฮะ เมื่อเขาหย่อนลงแล้วก็ล้อมปลาไว้เป็นอันมากจนอวนของเขากำลังปริ จากที่ไม่มีเลยหาตั้งแต่คืนจนกระทั่งรุ่งเช้าก็ไม่มี แล้วมันมาจากไหนนั่นแหละคือพระพรของพระเจ้าที่ตาคุณวันนี้คุณยังมองไม่เห็น คุณหามาทั้งคืนแล้วในเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะหามันได้คุณก็หาไม่ได้ แต่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับคุณ นะครับ เขาจึงทำสำคัญแก่เพื่อนที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วยเขาก็มาช่วยแล้วได้ ปลาเต็มเรือไม่ใช่แค่ลำเดียวนะฮะทั้งสองลำจนเรือเพียบ นั่นหมายถึงจากที่สมมติมันสูงพ้นน้ำมาสักระดับหนึ่งมันเพียบก็คือมันหนักมากปลามันเยอะมากจนเรือ ลงมา ในระดับที่เกือบใกล้กับน้ำ นะฮะตรงกราบเรือนะฮะ เห็นแล้วหรือยัง เมื่อเราให้กับพระองค์เวลาพระองค์ให้กลับ มากกว่าเสมอผมเชื่อในเรื่องขันน้ำที่ล้นอยู่ ผมเชื่อในเรื่องของทุ่งหญ้าเขียวสดไม่ได้หมายถึงเป็นหย่อมหญ้า เหลืองกรอบ แต่เป็นทุ่งหญ้า มีของดีอีกมากมายตลอดชีวิตที่พระองค์จะมอบให้กับคุณ เวลาผมเปิดดู Facebook และเห็นอาหารที่คุณเนกับคุณปุ๊กกินแล้ว ผมรู้เลยว่าอันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของทุ่งหญ้า ที่เขาจะต้องเล็มต่อไปเรื่อยๆ และจะต้องเป็นของที่ดีขึ้นกว่านั้นอีกต่อไปเรื่อยๆ นะฮะผมเชื่อในเรื่องพระพรที่ ทำให้อวนปริ เรือเกือบจม ให้เรากล่าวพร้อมกันนะครับข้าพเจ้าเชื่อเรื่องพระพร ที่ทำให้อวนปริ เรือเพียบ และพระเจ้ากำลังเทลงมาอย่างข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน และโอกาสหน้าเราจะมาเรียนต่อตอนที่ 3 นะครับ แล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ